โดยทางหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติเห็นชอบ อนุมัติโครงการโคแสนล้านนำร่องนะครับส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะครับเพื่อแก้ปัญหาความยากจน ซึ่งที่จังหวัดมหาสารคามนะครับก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่จังหวัดนำร่องทำให้เกษตรกรที่นี่มีความหวังนะครับ ติดตามด้วยเรื่องนี้จากรายงานครับ
อาชีพเลี้ยงสัตว์อยู่คู่กับเกษตรกรชาวอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวมายาวนาน แต่ด้วยความไม่พร้อมทำให้มีบางครอบครัวขาดโอกาสที่จะมีโคเป็นของตนเอง จนกระทั่งปี 2566 รัฐบาลจัดตั้งโครงการโคล้านครอบครัวขึ้น ให้สิทธิ์กู้ยืมไปซื้อโค ผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจำนวน 100,000 รายทั่วประเทศ หลายคนพลาดโอกาสที่จะมีโคเลี้ยงสร้างรายได้ จนเกิดเป็นโครงการต่อยอดให้สมาชิกที่ตกหล่น ให้ได้รับการสนับสนุน ภายใต้ชื่อโครงการโคแสนล้าน
ในชุดแรกก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากครับ แต่ว่าทางส่วนกลางรู้สึกว่าพิจารณาอนุมัติมาน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้ พี่น้องสมาชิกกองทุนเราหมู่บ้านเราขาดโอกาส ที่จะ ได้รับโอกาสดีๆ ตรงนั้น ยังต้องการครับยังต้องการยังมีความต้องการมากเลย เขาก็ได้สอบถามผมในฐานะประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน จังหวัดมหาสารคามด้วยว่าเมื่อไหร่ทางสทบ จะอนุมัติโครงการโคแสนล้าน ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากโคล้านครอบครัวนะครับเขาก็ยังมีความหวังอยู่นะครับเขาก็ยังมีความหวังอยู่รอ การอนุมัติจากทางรัฐบาลอยู่ครับตอนนี้
สิยามนปลายขอก เกษตรกรชาวอำเภอนาเชือกที่ได้รับเงินจากโครงการโคล้านครอบครัวมาก่อนหน้านี้ ซื้อโค2ตัวเลี้ยงได้ 6 เดือน โคตั้งท้องออกลูก2ตัว ขณะที่วลิตปิดตาทะเน เพื่อนบ้านก็ได้รับการสนับสนุนเงินกู้ซื้อโคมาเลี้ยง ขณะนี้แม่โคกำลังตั้งท้องจะคลอดในอีกไม่กี่เดือน แสดงความมั่นใจกับโครงการโคล้านครอบครัว ต่อเนื่องมาโครงการโคแสนล้าน ว่าเป็นโครงการที่ช่วยให้คนจนเข้าถึงสิทธิ์การช่วยเหลือสนับสนุนด้านอาชีพ
ฝันเป็นความฝันเลยว่าอยากมีงัวเลี้ยงเป็นของเจ้าของ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เฮ็ดแตนานี่รายได้มันก็แต่พออยู่พอกิน พอมีโครงการตรงนี้มาของรัฐบาล มีเงินมาซื้องัวมันเป็นอาชีพเสริมของฉันขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่ง สิมีรายได้ จากการเลี้ยงงัว เพิ่มมาในครอบครัวไหมค่ะ
ถ้าไม่มีเงินจากรัฐบาลเราคิดว่าเราจะได้ซื้อได้ไหม
ฉันคิดว่าฉันคือสิซื้อบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าฉันเฮ็ดนาแต่ละปีกัน พ่อได้อยู่ได้กิน บางปีกะแล้งกะขาดทุน กะหนี้ธ.ก.ส.ก็มีพ่อได้กินและกะแต่ว่าความหวังของฉันที่พ่อฉันได้โครงการรัฐบาล ที่เพิ่นให้มา50,000ตรงเนี้ยเพราะฉันมีงัวนี่ฉันมีความหวังว่าฉันสิมีเงินพ่อที่สิไปใส่หนี้ธ.ก.ส.
ได้ทับแล้วงัวกำลังท้องอยู่2 ตัวยายก็เลยดีใจภูมิใจว่าโครงการดีๆมาให้รัฐบาลก็เลยขอบคุณทางรัฐบาลเพิ่นสิมีโครงการดีๆมาให้ก็อยากให้ต่อยอดนำอีกนั่นล่ะหาได้มาอีกก็สิดีใจ <laughs> ยายมักเลี้ยงงัวอยู่กับไร่กับนาเฒ่าแล้วแก่แล้วก็อยู่กับงัวกับนี่ก็มีความสุขดีคือกัน
หลังจากเกิดโครงการโคแสนล้านของรัฐบาลเกิดขึ้นภายใต้กรอบวงเงินสินเชื่อของธกส. 5,000 ล้านบาทนำร่องในปี 2567 ให้สินเชื่อแก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในบางจังหวัดเพื่อส่งต่อให้สมาชิกกู้ยืมไปประกอบอาชีพเลี้ยงโค โดยรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้กับธกส. 2 ปีจังหวัดมหาสารคามเป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่องซึ่งจากโครงการที่ผ่านมาทั่วประเทศมีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองยื่นขอรับการสนับสนุน 252 กองทุนในพื้นที่ 3 จังหวัดในเขตพื้นที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองสาขาเขต 5 จำนวน 84 กองทุนเป็นกองทุนที่อยู่ในจังหวัดมหาสารคามมากถึง 72 กองทุนและอยู่ในพื้นที่อำเภอนาเชือกเป็นส่วนใหญ่มากถึง 41 กองทุนเป็นอำเภอที่ได้รับการสนับสนุนมากที่สุดในประเทศ
ก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องสมาชิกกองทุนหมู่บ้านของ จังหวัดมหาสารคามหรือทั่วประเทศนะครับที่ยังไม่ได้รับ การพิจารณาอนุมัติโครงการโคล้านครอบครัวในรอบแรก ก็โคแสนล้านในรอบที่2เนี่ยซึ่งทางรัฐบาลได้มี โครงการที่จะพิจารณาอนุมัติใน ไม่ช้านี้นะครับก็อยาก ให้ผู้ที่พลาดโอกาสหรือพี่น้องสมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่มีความประสงค์ จะเลี้ยงโคนะครับ ให้เข้าร่วมโครงการถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ทางรัฐบาล ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับก็อยากจะขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติคือท่านเบญจพลนาคประเสริฐและขอขอบคุณไปยังรัฐบาลนะครับที่ให้โครงการดีๆ ให้กับพี่น้องสมาชิกกองทุนหมู่บ้านเพื่อที่จะเป็นการสร้างงาน สร้างเศรษฐกิจให้เกิดความเข้มแข็งให้กับชุมชน เมื่อชุมชนเข้มแข็งแล้ว รัฐบาลก็จะมีความเข้มแข็งและก็ เศรษฐกิจของชาติก็จะมีความมั่งคั่งและมั่นคงต่อไปครับขอขอบคุณครับ
โครงการดังกล่าวรัฐบาลตั้งเป้าหมายถึงประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับคือการยกระดับการผลิตของเกษตรกรรายย่อยและเอกชนให้สามารถเลี้ยงโคเนื้อเชิงอุตสาหกรรมตอบสนองต่อการบริโภคทั้งในและต่างประเทศสร้างรายได้เพิ่มลดความยากจนของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านได้อย่างน้อย 120,000 บาทในระยะเวลา 5 ปีต่อแม่โค 1 ตัวโดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับคำแนะนำการเลี้ยงโคจากกรมปศุสัตว์และรัฐจัดหาตลาดเพื่อรองรับ ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชยคำ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงานจากอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม